ช่วงเช้าก่อนที่นายนาจะหายตัวไป ได้โทรศัพท์มาหานายนพดลที่ตลาด โดยบอกว่าจะเอาเอกสารเกี่ยวกับทรัพย์มรดก ไปบันทึกข้อมูลลงคอมพิวเตอร์ เพื่อสะดวกต่อการตรวจสอบค้นหา เมื่อทำเสร็จแล้วจะนำกลับมาให้นายนพดลดูอีกครั้ง เย็นวันนั้นพี่น้องทุกคนมีนัดเลี้ยงขอบคุณคุณหมอและพยาบาล โรงพยาบาลวิภาวดี ที่ช่วยดูแลรักษาอาการป่วยของคุณแม่ ที่ห้องอาหารเลอดานังโรงแรมเซ็นทรัลลาดพร้าว เวลา6 โมงเย็นกว่าพี่น้องมาพร้อมหน้ากัน ไม่มีใครเอะใจเรื่องนายนาหายตัวไปเลย จนกระทั่งเวลา1 ทุ่ม เลยเวลานัดหมายมาครึ่งชั่วโมง ทุกคนเริ่มแปลกใจที่นายนาไม่ปรากฏตัว เพราะนายนามีความรับผิดชอบสูงมาก และการจัดเลี้ยงครั้งนี้นายนาเป็นคนจัดการเองทั้งหมด ทั้งยังเป็นคนสั่งจองห้องอาหารจัดเลี้ยงอีกด้วย ยังไงเธอก็ต้องมา ถ้ามีปัญหาอะไรที่มาไม่ได้ก็ต้องโทรศัพท์มาบอก แต่นี่ไม่มีข่าวคราวจากเธอเลย โทรศัพท์ไปก็ไม่มีสัญญาณตอบรับจากมือถือของเธอ เรียกเพจเจอร์ไปก็ไม่โทรกลับ จึงได้โทรศัพท์ไปหาพันตำรวจโทสมานตามประกอบ สามีของนายนา ก็ได้รับคำตอบไม่ทราบว่านายนาอยู่ที่ไหน ไม่ได้พบกันเลยทั้งวัน กระทั่งงานเลี้ยงเลิกนายนาก็ยังไม่มา พี่น้องเริ่มเป็นห่วง จึงนัดมารวมตัวกันที่ตลาด เพื่อติดตามสอบถามข่าวคราวของนายนา โดยมีพันตำรวจโทสมานกับลูกน้องตามมาสมทบ รอฟังข่าวอยู่ที่ตลาดจนถึงตี 1จึงได้แยกย้ายกันกลับบ้าน และนัดกันว่ารุ่งเช้าค่อยมาเจอกันใหม่ แต่พันตำรวจโทสมานกับลูกน้องยังไม่ยอมกลับ ยังรออยู่ที่ตลาด ทั้งที่ก่อนหน้านี้สารวัตรสมาน ไม่เคยมาที่ตลาดและนั่งเป็นเวลานานขนาดนี้เลย เขาควรจะกลับไปรอภรรยาที่บ้านมากกว่า เผื่อภรรยาโทรหา เขาน่าจะเป็นคนแรกที่ภรรยาโทรหา พันตำรวจโทสมานได้บอกว่าได้แจ้งวิทยุตำรวจแล้ว แต่ความจริงไม่ได้แจ้ง และไม่ให้พี่น้องติดต่อใคร เพราะตำรวจสองนายที่มาเฝ้าไม่ให้โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากใครเลย ก่อนบ่ายสองพันตำรวจโทสมานมาแจ้งว่า สงสัยนายห้างทอง และได้บอกกับนางเมลิกาว่า ได้ให้นายนาอัดเทปไว้ทั้งหมดในวันเปิดพินัยกรรม วันที่ 6 พฤษภาคม 2533 เวลาประมาณตี 4สารวัตรสมานกับลูกน้องก็ยังนั่งอยู่ที่ตลาด แต่ก็ไม่ได้ข่าวคราวของนายนา จากนั้นสารวัตรสมานก็กลับบ้านไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็กลับมาใหม่อีกครั้ง พี่น้องทุกคนก็ทยอยกันมาที่ตลาด เพื่อรอรับฟังข่าวคราว แต่ก็ไม่ได้ความคืบหน้าอะไรเลย จนกระทั่งเวลาประมาณบ่าย 2 โมง มีโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจสพต.ลาดย่า อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นางมลิกาเป็นคนรับสาย พอทราบเรื่องก็ตกใจร้องไห้ จึงยื่นโทรศัพท์ให้สารวัตรสมานพูดต่อ ก็ได้รับคำยืนยันว่านายนาเสียชีวิตจริง สารวัตรสมานได้เสนอว่า ควรให้พี่น้องทุกคนไปรับศพด้วยกัน พี่น้องบางคนจึงเริ่มเอะใจขึ้นว่า คงมีใครคิดไม่ดีต่อพี่น้องตระกูลเราแน่ ถ้าหากไปรับศพกันหมด อาจจะเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนก็ได้ จึงมีการมอบหมายให้นายบุญชัยสามีของนางมาริกา และนายอวยชัยสามีของนางนฤมลเป็นคนไปรับศพร่วมกับพันตำรวจโทสมานที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเขยทั้งสองกลับมาถึงตลาด ได้เล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟังว่า เมื่อไปถึงจังหวัดกาญจนบุรี แทนที่พันตำรวจโทสมานจะรีบไปดูศพภรรยาก่อน กลับตรงไปหาตำรวจที่โรงพักก่อน ทั้งที่วัดสถานที่เก็บศพของนายนาอยู่ติดกับโรงพัก แม้แต่ตำรวจที่โรงพักยังพูดขึ้นว่า ไม่ไปดูศพที่วัดเพื่อยืนยันว่า เป็นภรรยาของคุณจริงหรือไม่ อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ พันตำรวจโทสมานตรงไปที่โรงพัก ไปขอกุญแจรถจากตำรวจสพต.ลาดยาเพื่อจะเข้าไปดูรถ แต่ตำรวจไม่ยอมให้ ตำรวจให้แค่ตรวจเอกสารในกระเป๋าของนายนาเท่านั้น ได้กระเป๋ามาแล้วสารวัตรสมานก็เทหลักฐานในกระเป๋าออกมาดู และได้หยิบอะไรบางอย่างไป รุ่งเช้าวันที่ 7 พฤษภาคม 2533 พี่น้องได้เสนอว่าควรจะไปแจ้งความ แต่พันตำรวจโทสมานกลับบอกว่าไม่ต้องไปแจ้งความ เดี๋ยวจะเป็นข่าวใหญ่โต และแนะนำให้ไปหาเจ้านายซึ่งเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่ง ที่รู้จักและนับถือ โดยบอกว่านายตำรวจท่านนี้เก่งคดีแบบนี้ พร้อมยกนิ้วโป้งขึ้นมาโชว์ ได้มีการมอบหมายให้ผู้ใหญ่แดงและนายห้างทองไปกับสารวัตรสมาน เพื่อไปพบกับนายตำรวจท่านนี้ ที่สนามกอล์ฟทหารบกรามอินทรา หลังจากที่สารวัตรสมานเล่าเรื่องราวในคดีให้ฟังจบ นายตำรวจคนนั้นชี้นิ้วมาที่ผู้ใหญ่แดงและนายห้างทอง แล้วพูดขึ้นมาว่า เราสองคนสงสัยพี่น้องคนไหน ได้ยินอย่างนั้นผู้ใหญ่แดงกับนายห้างทองก็ต่างตกใจและงง จึงขอลากลับมาเล่าให้พี่น้องฟังที่ตลาด ทางด้านพี่น้องเห็นท่าไม่ดี เลยยกขบวนไปปรึกษาท่านสมัครสุนทรเวช พอเล่าเรื่องราวให้ฟังเสร็จ นายสมัครต่อสายพูดคุยกับพลตำรวจโทบุญชูวังการนนท์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในขณะนั้น พลตำรวจโทบุญชูจึงให้พี่น้องทุกคนไปพบที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในบ่ายวันนั้น เมื่อไปถึงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ตำรวจได้เริ่มสอบปากคำทันที แบบไม่มีใครรู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน การสอบสวนครั้งแรกพนักงานสอบสวน เลือกสอบปากคำเฉพาะพี่น้องฝ่ายชายก่อน เหมือนกับว่าตำรวจรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับพินัยกรรมมาก่อนแล้ว และคงจะสงสัยพี่น้องฝ่ายชายเป็นคนฆ่านายนาประมาณนั้น หากจะวิเคราะห์สาเหตุการตายของนายนา ปมทางการค้าไม่พบสาเหตุที่เพียงพอที่จะนำไปสู่การฆาตกรรม เพราะนายนาไม่ได้ทำการค้าอะไรเป็นการส่วนตัว มีแต่ทำงานอยู่กับปริญญา ส่วนธุรกิจร้านมุมทอง ที่พี่น้องหลายคนร่วมกันลงหุ้นและให้นายนาเป็นผู้จัดการ ธุรกิจนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ต่อมาได้เลิกกิจการไปตอนที่นายนาแต่งงานใหม่ เรื่องการขัดผลประโยชน์ในธุรกิจซื้อขายที่ดิน สมัยที่นายนายังไม่แต่งงาน เธอมักจะติดตามคุณแม่ไปซื้อที่ดินเป็นปกติประจำ แต่หลังจากแต่งงานกับพันตำรวจโทสมานไปแล้ว เธอก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจนี้มากนัก และตัวนายนาเองก็ไม่ชอบธุรกิจนี้สักเท่าไหร่ ที่ไปทำกับคุณแม่เพราะคุณแม่ชวนไปเป็นเพื่อนเท่านั้น ประกอบกับหลังแต่งงาน สถานะทางการเงินของเธอไม่ดี เหมือนกับตอนที่อยู่กับคุณแม่ จึงเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะมีเงินลงทุนทำธุรกิจที่ดิน ส่วนเรื่องคดีเก่าที่นางกุสุมาถูกลอบยิงเสียชีวิต เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2525 คนที่ลงมือวางแผนฆ่า เป็นหลานและน้องชายของนางสุวพีเอง ซึ่งขณะนั้นยังรับโทษอยู่ที่เรือนจำ ส่วนนายบวรหลังรับโทษอยู่ในเรือนจำนาน 5 ปี กลับออกมาก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย แถมยังตาบอดอีก จึงไม่น่าจะเกี่ยวกับคดีเก่า ไม่มีทางที่คนนอกจะรู้เรื่องความเคลื่อนไหวของนายนาได้เลย ยกเว้นคนใกล้ชิดนายนาเท่านั้น คนคนนั้นก็คือสารวัตรสมานสามีของนายนานั่นเอง พี่น้องต่างสงสัยสารวัตรสมาน เพราะมีพิรุธหลายอย่าง ตั้งแต่ไปดูศพ สารวัตรสมานบอกให้พี่น้องทุกคนไปกันหมด ซึ่งหากพี่น้องมีอันเป็นไปทั้งหมด มรดกย่อมตกแก่สารวัตรสมานทันที และเมื่อไปถึงแทนที่จะไปดูศพเมียก่อน กลับจะไปตรวจที่รถ ซึ่งผิดวิสัยของคนเป็นสามีภรรยากัน ไม่รู้ว่าจะไปหาหลักฐานหรือทำลายหลักฐานกันแน่ เมื่อทางด้านพี่น้องจะไปแจ้งความ ก็บอกมาให้แจ้งความ แต่แนะนำให้ไปพบเจอนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ทั้งที่ยังไม่ได้สอบสวนทวนความอะไรเลย ผู้ใหญ่ท่านนั้นกลับมาสงสัยพวกพี่น้อง และที่น่าแปลกอีกอย่าง ครอบครัวพี่น้องของสารวัตรสมาน ทางครอบครัวของนายนาไม่เคยพบเห็นใครเลย วันมั่นวันเข้าพิธีสมรสพระราชทาน วันเลี้ยงฉลองสมรส แม้กระทั่งวันที่นายนาเสียชีวิต ญาติของสารวัตรสมานก็ไม่ได้มาร่วมงานแต่อย่างใด หลังสอบปากคำพี่น้องไปเกือบครบทุกคน ประเด็นข้อสงสัยในพินัยกรรมปลอมเริ่มปรากฏ เป็นเบาะแสให้พนักงานสอบสวนเริ่มสงสัย และตอนนั้นพันตำรวจโทสมานก็ได้ออกมาให้ข่าว กับสื่อมวลชนในทำนองว่า พี่น้องธรรมวัฒนะเป็นคนวางแผนฆ่านายนา เพื่อตัดส่วนแบ่งในกองมรดก และทุกวันที่มางานศพสารวัตรสมานจะพูดในทำนองว่าตำรวจใกล้จะออกหมายจับพี่น้องคนใดคนหนึ่งแล้ว คนร้ายมีการวางแผนพยายามให้ผู้ใหญ่แดงเป็นแพะ โดยช่วงเช้าของวันที่ 5 พฤษภาคม 2533 เวลาประมาณ 7 นาฬิกา มีโทรศัพท์มาถึงผู้ใหญ่แดง เสียงเป็นผู้ชายอ้างเป็นเพื่อนของนงนุชบอกว่านงนุชได้นัดผู้ใหญ่แดง ให้ไปพบที่ทางเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นล่างห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว เมื่อวางหูโทรศัพท์ ผู้ใหญ่แดงได้ไปที่ตลาดยิ่งเจริญ เจอนงนุชอยู่ในสภาพชุดนอน จึงได้สอบถามน้องสาว ก็ได้คำตอบว่าไม่ได้นัดหมาย การนัดหมายดังกล่าวคงเป็นแผนที่คนร้าย ที่หลอกให้ผู้ใหญ่แดงไปเดินเตร่แถวห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว อันเป็นจุดที่นายนาจะต้องไปซื้ออัลบั้มใส่รูปงานศพของคุณแม่ เพื่อผู้ใหญ่แดงจะได้ถูกคนพบเห็น และตั้งข้อสงสัยว่าเป็นคนอุ้มฆ่านายนาน้องสาวตัวเอง หลังจากให้การกันเสร็จ พี่น้องกลับมาร่วมงานศพของนายนาตามปกติ แต่ระหว่างพระกำลังทำพิธีสวดอภิธรรมศพอยู่นั้น ได้มีตำรวจนอกเครื่องแบบหลายคน จากกองกำกับการสืบสวนนครบาลเหนือ ได้เข้ามาจับกุมตัวนายวิชิตจันทร์สมวงศ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นลูกน้องของผู้ใหญ่แดงออกไปจากงานศพ ทำให้แขกที่มาร่วมงานต่างแตกตื่นตกใจกันไปหมด เพราะตอนนั้นตำรวจตั้งข้อสงสัยว่า ผู้ใหญ่แดงน่าจะเป็นคนวางแผนฆ่านายนา เลยหิ้วตัวลูกน้องคนใกล้ชิดไปสอบสวน นายวิชิตถูกหิ้วตัวไปสอบสวนผ่านมาแล้ว2 วันยังไม่กลับบ้าน ทางด้านภรรยาของนายวิชิต ได้ไปร้องเรียนกับพลตำรวจโทสวัสดิ์อมรวิวัฒน์รองอธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้น นายวิชิตจึงได้รับการปล่อยตัวกลับมาในวันนั้นเลย ในสภาพถูกซ้อมอย่างหนัก และถูกกระบองไฟฟ้าจี้ตามอวัยวะเพศจนบวม เพื่อบังคับให้นายวิชิตซักทอดว่า ผู้ใหญ่แดงเป็นคนบงการฆ่านายนา ต่อมาได้มีการพานายวิชิตไปแจ้งความที่กองปราบ มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ได้มาขอร้อง ไม่ให้เอาเรื่องกับตำรวจกลุ่มนั้น โดยอ้างว่าเป็นการผิดพลาดในการปฏิบัติหน้าที่ หลังเสร็จจากการจัดงานศพนายนา ด้านพี่น้องตระกูลธรรมวัฒนะได้เปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในเรื่องพินัยกรรม แต่บอกไม่หมด บอกแต่เพียงว่าพินัยกรรมมีอยู่2ฉบับ คือฉบับที่นางสุวพีแบ่งมรดกให้พี่น้องทุกคนเท่าๆกัน กับฉบับที่ตัดนายนาออกจากกองมรดก ที่ไปแต่งงานกับพันตำรวจตรีสมานตามประกอบ เหตุที่พี่น้องตระกูลธรรมวัฒนะชี้แจงกับนักข่าวไปอย่างนั้น ก็เพื่อปกป้องพี่น้องคนที่ทำพินัยกรรมปลอมบางฉบับขึ้น เพื่อให้ตำรวจเลิกพุ่งเข้ามาเล่นงานคนในตระกูลว่าพี่น้องฆ่ากันเอง และเหตุอีกอย่างที่ไม่นำเรื่องพินัยกรรมตัดนงนุชกับคนึงนิดออกจากกองมรดกมาบอกให้สื่อมวลชนรู้ นำแต่เรื่องพินัยกรรมตัดนายนาออกจากกองมรดก เพื่อกันไม่ให้พันตำรวจโทสมานจะได้ไม่นำมาเป็นข้ออ้างในการรับมรดกแทนที่นายนา เพราะคนที่ได้ประโยชน์จากการตายของนายนา จะต้องเป็นคนวางแผนฆ่านายนาอย่างแน่นอน ก่อนหน้าที่นางสุวพีจะเสียชีวิต ได้มีการจัดตั้งบริษัทสุวพีและบุตรจำกัดขึ้น มีกรรมการ3คนคือ นางสุวพี นางนายนาและนางนฤมล แต่บริษัทนี้ไม่เคยดำเนินกิจการใดเลย ตอนนั้นสารวัตรสมานพยายามชี้ให้พนักงานสอบสวนเห็นว่า พี่น้องตระกูลธรรมวัฒนะร่วมกันฆ่านายนา เพราะอิจฉานายนาที่จะได้รับมรดกมากกว่าพี่น้องคนอื่น เนื่องจากสารวัตรสมานรู้มาจากเทปบันทึกเสียง ที่นายนาแอบอัดในตอนที่ประชุมเรื่องมรดกว่า พินัยกรรมทุกฉบับถูกเผาไปหมดแล้ว แต่รู้ไม่หมดว่าจริงๆแล้วพินัยกรรมบางส่วนยังไม่ได้ถูกเผาไปหมด ยังมีพี่น้องบางคนเก็บสำเนาไว้ และเป็นสำเนาที่พี่น้องทุกคนลงลายมือชื่อรับรองไว้ เพราะวันที่เผาบางคนไม่ได้นำเอามา เนื่องจากไม่รู้ว่าจะมาประชุมเรื่องอะไร ด้วยพันตำรวจโทสมานเข้าใจผิดคิดว่าพินัยกรรมถูกเผาไปหมดแล้ว และยังรู้อีกว่านายนามีชื่อเป็นกรรมการในบริษัทสุวพีและบุตรจำกัด เป็นกรรมการที่มีอำนาจลงนามร่วมกับนางสุวพีและนางนฤมล ทำการแทนบริษัทได้ สารวัตรสมานเลยเอาหลักฐานตรงนี้มาอ้างว่าพี่น้องวางแผนฆ่ากันเอง เพราะคิดว่าบริษัทสุวพีและบุตรจำกัด เป็นเจ้าของตลาดยิ่งเจริญตามคำสั่งในพินัยกรรมของนางสุวพี ระหว่างนั้นผู้ใหญ่แดงมักจะออกมาตอบโต้และออกท้าชนสารวัตรสมานตลอดเวลา มีทั้งท้าไปสาบานที่วัดพระแก้ว ท้าดวลปืนกัน ไปตามเรื่องตามสไตล์ของผู้ใหญ่แดง หลังการตายของนายนาได้6 เดือน คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร ตำรวจยังไม่สามารถจับคนร้ายได้ ด้านพี่น้องตระกูลธรรมวัฒนะ8 คน ได้ลงลายมือชื่อทำหนังสือร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆ ขณะที่กำลังรอเวลาดำเนินการจัดการทรัพย์สินตามพินัยกรรม ปัญหาระหว่างพี่น้องตระกูลธรรมวัฒนะ กับพันตำรวจโทสมานก็ยังมีมาตลอด วันที่ 22 มกราคม 2534 นายวิชิตคนที่ถูกตำรวจอุ้มไปสอบสวนและซ้อม ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ นางพยอมจันทร์สมวงภรรยาของนายวิชิตได้เล่าว่า ก่อนที่นายวิชิตจะถูกปล่อยตัวออกมาคราวนั้น ตำรวจกลุ่มนั้นได้บอกกับนายวิชิตว่า ห้ามไม่ให้พบปะพูดคุยกับใครในเรื่องที่ถูกจับถูกซ้อม ถ้านำไปเล่าให้ใครฟังจะตามฆ่าให้ตายทั้งโคตร และย้ำด้วยว่าให้ระวังตัวไว้ให้ดี สักวันจะต้องหายตัวไปแน่ เพราะฝีมือผู้ใหญ่แดง ผ่านมายังไม่ถึงเดือน วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2534 นายบุญเลิศเสืองามเอี่ยม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของผู้ใหญ่แดงอีกคน ก็ถูกอุ้มตัวหายไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นรายที่สอง โดยเพื่อนบ้านของนายบุญเลิศได้เล่าให้ฟังว่า เวลาประมาณบ่ายโมงกว่ามีชายแปลกหน้าหลายคน ได้มานำตัวนายบุญเลิศออกไปจากทางหลังบ้าน ขึ้นรถกระบะสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนออกไป และมีชายฉกรรจ์อีกคน ได้ขี่รถจักรยานยนต์ของนายบุญเลิศออกจากบ้านด้วย จากนั้นก็ไม่ได้กลับบ้านมาหาเมียอีกเลย ทั้งๆที่เพิ่งอยู่กินกันได้แค่ครึ่งปีเท่านั้นเอง หลังจากนายบุญเลิศหายตัวไปได้2 วัน นางอุษาชนะภัยภรรยาของนายบุญเลิศ ถูกตำรวจนครบาลกลุ่มหนึ่งเชิญตัวไปสอบสวนนานถึง2 คืน อาหารไม่ให้กินเสื้อผ้าไม่ให้ใส่ ให้เปลื้องผ้าเปลื้องกายอยู่อย่างนั้น ทั้งๆที่เธอมีประจำเดือน ตำรวจนำเธอไปสอบสวนได้อ้างว่า สามีของเธอได้ขโมยแหวนเพชรไป จึงต้องเอาตัวเธอไปสอบสวน แต่พอไปถึงสถานที่สอบสวน ตำรวจกลับพยายามเกลี้ยกล่อมทั้งขู่ทั้งปลอบและติดสินบน โดยมีเงื่อนไขนางอุษาต้องให้การว่า สามีของเธอมีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของนายนา เพื่อจะได้มีหลักฐานปราบปรามผู้ใหญ่แดง ซึ่งระหว่างที่มีการสอบสวน เธอเห็นพันตำรวจโทสมานอยู่ในห้องสอบสวนด้วย แต่หลังจากตำรวจกลุ่มนั้นคาดคั้นเธอไม่ได้ จึงได้พาเธอไปดูบ้านเก่าของนายบุญเลิศสามีที่จังหวัดลพบุรี ทำท่าเหมือนว่าจะไปตามล่าหาตัวสามีที่ถูกอุ้มหายตัวไป ระหว่างที่เธอเดินทางไปลพบุรี มีตำรวจนายหนึ่งถามเธอว่า จะไปขายของกันที่ตลาดมหานาคใช่ไหม เจอกับคำถามนี้นางอุสาถึงกับงง เพราะเรื่องไปขายของที่ตลาดมหานาค มีเพียงนางอุสากับสามีเท่านั้นที่รู้ เนื่องจากสองผัวเมียคู่นี้เพิ่งไปดูสถานที่กันมา ก่อนหน้าที่นายบุญเลิศจะหายไป และยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย นางอุสาจึงมั่นใจว่า ตำรวจชุดที่นำเธอมาเปลื้องผ้าสอบสวน น่าจะเป็นชุดเดียวกับที่อุ้มสามีของเธออย่างแน่นอน และหลังจากถูกปล่อยตัวมา นางอุสาได้ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขน นอกจากนั้นในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2534 พันตำรวจโทสมานตามประกอบยังได้มาพาตัวนายสมศักดิ์คนขายกาแฟในตลาดยิ่งเจริญ ไปสอบปากคำในคดีฆาตกรรมที่กองกำกับการสืบสวนเหนืออีกด้วย และได้ปล่อยตัวนายสมศักดิ์ออกมา ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2534 เวลา 3 นาฬิกา และยังมีนายมนัสผู้ดูแลจัดระเบียบการจอดรถภายในตลาดยิ่งเจริญ ที่ถูกคนแปลกหน้าสะกดรอยตาม ทำให้นายมนัสมีอันต้องทำงานเพราะเกรงว่าจะถูกอุ้มตัวหายไปเหมือนกับนายวิชิตนายบุญเลิศ เช่นเดียวกับที่บ้านของผู้ใหญ่แดง ได้มีคนแปลกหน้ามาดักซุ่มอยู่ตลอดเวลา จนทำให้ครอบครัวของผู้ใหญ่แดงหวาดระแวง จนต้องมีการย้ายลูกๆไปอยู่หน้าที่อื่น ในขณะที่พี่น้องในตระกูลอีกหลายคนถูกขู่วางระเบิด และมีคนแปลกหน้าสะกดรอยตาม มีผู้ใหญ่หลายท่านได้เตือนว่า ให้ผู้ใหญ่แดงระวังตัวไว้ดีๆเพราะอาจจะถูกอุ้มตัวหายไปอย่างลึกลับเหมือนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสองคน และการคาดการณ์ของผู้ใหญ่ดูเหมือนจะถูกต้อง วันที่ 25 สิงหาคม 2534 ผู้ใหญ่แดงก็ถูกอุ้มตัวไปจริงๆ